ครับจากการสังเกตระบบ Facebook ในช่วงนี้ได้ปรับเปลี่ยนมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับผม บางอย่างบางหน้า มันก็ยังเข้าในลึกๆบ่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมใช้มือถือรุ่นจำพวก เอ ไอ นะจำพวก เอ ไอ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอันอย่างที่มันเข้าถึงได้พ่องนะล่าสุดนี้ผมได้แจ้งเตือนมาเป็นในในเดชบอร์ดมืออาชีพเอาเข้าไป แล้วก็ว่าล่าสุดนี้สามารถเข้าไปเช็คดูยอดการเข้าถึงการอะไรอย่างของสตอรี่ของคุณได้แล้วนะคือสามารถเข้าไปเช็ครายได้อย่างต่างๆได้แล้วนะครับ ในการยอดเข้าถึงรายได้ของเหรียญอย่างต่างๆที่ในสตอรี่กำลังปรับเปลี่ยนมาล่าสุดนะครับของใครที่ขึ้นพ่องกับโอ้โหน่าจะขึ้นพร้อมๆกันนะครับมันก็จะไล่เลี่ยกันไปนะตอนนี้เหมือนว่าระบบที่ปรับเปลี่ยนมาใช้นะปรับเปลี่ยนมาใช้เครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ยแต่ว่าระบบบ่ได้อยู่นิ่งนะครับ ระบบมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างไปเรื่อยๆนะอย่างล่าสุดที่ผ่านมานะที่ผมเคยได้เล่าไปนะเคยได้อู้ไป บางคนบางท่านก็อาจจะบ่เคยได้ฟังบ่เคยได้ยินนะคือข้อความเปล่ากับรูปภาพเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะเปลี่ยนพร้อมกันหมด ในการโพสต์ข้อความรูปภาพอย่างต่างๆเนี่ยเราบ่สามารถที่จะแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆได้แล้วนะกลุ่มต่างๆ แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับผมอ่าเนื่องจากในกลุ่มของผมเนี่ยน่าจะมียอดยอดสมาชิกอ่าเยอะพอสมควรที่จะได้เข้าไปตั้งค่าอย่างต่างๆ ระบบก็เลยแจ้งแจ้งมานะแจ้งมาเพื่อให้เราเข้าไปดูแลในกลุ่มนะไปโพสต์ทักทายโพสต์อ่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ไปโพสต์อย่างต่างๆนะในกลุ่ม กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มครีเอเตอร์ภาคเหนือนะสำหรับกลุ่มของผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปร่วมไปอย่างก็สามารถไปร่วมได้นะครับท่านสามารถแชร์แบ่งปันประเดี๋ยวนี้มันแบ่งปันได้อย่างเดียวก็คือคลิปวิดีโอนะแล้วก็มันจะแยกแยกออกไปเป็นสองอย่างก็คือคลิปวิดีโอเรียวกับคลิปวิดีโอยาวนะสามารถที่จะแบ่งปันได้ประเดี๋ยวนี้รูปภาพนะครับรูปภาพนี่สามารถที่จะแบ่งปันในการแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆได้แล้วนะผมก็มั่นใจว่าทุกช่องนะน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ออกมาอู้จ่าปราศรัยในเรื่องสาระครีเอเตอร์ที่มันเปลี่ยนแปลงในหน้าจอเดชบอร์ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในในในการ ปรับเปลี่ยนของระบบ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็รู้สึกว่าในการที่เข้าถึงอย่างต่างๆเนี่ยยอดเข้าถึงอย่างต่างๆมันก็เริ่ม เริ่มเหมือนว่าปรับเปลี่ยนใหม่ปรับเปลี่ยนใหม่ในการยอดเข้าถึงอย่างต่างๆนะครับผม ประจวบกับในการตอบกลับอย่างของเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไปสร้างนะไปสร้างคลิปสร้างคลิปนักๆอ่ะ อัดคลิปอัดคลิปโพส แต่ว่าในช่องการตอบกลับโต้ตอบอย่างของเราเนี่ยมันจะลดลงเพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลาไปพอคลิปคนอื่นแล้วก็เราบ่ค่อยมีเวลาไปโต้ตอบคอมเมนต์บ่ค่อยมีเวลาไปมีปฏิสัมพันธ์ก็จะทำให้ยอด ตัวนั้นเนี่ยแดงลงนะครับผมอ่าดังนั้นเนี่ย คือการโพสต์คลิปเยอะๆก็เป็นหลักสำคัญเหมือนกันแต่ว่าปฏิสัมพันธ์ ก็สำคัญนะครับผมถ้าบ่มีปฏิสัมพันธ์แล้วปุ๊บ อะอย่างต่างๆของเรามันจะเงียบนะครับมันจะเงียบเพราะว่าเรา เราเนี่ยเราบ่ได้ไปคอมเมนต์บ่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับช่องนั้นช่องนี้นะบ่ว่าจะเป็นรูปเป็นวิดีโออย่างต่างๆช่องอย่างต่างๆที่เปิ้นจะโชว์มาให้เราพอเนี่ย ในระยะเวลาอย่างต่างๆถ้าเราเข้าเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์อย่างนักๆนักๆนักๆอันนี้อันนี้ ตามที่ผมสังเกตนะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์อย่างแล้วปุ๊บเป็นเวลาสัก อ่ายาวนานพอสมควรนะสักเกินชั่วโมงอย่างประมาณนี้ขึ้นไป เนี่ยเป็นเวลาที่เข้าไปมีส่วนร่วม พอเราเข้าไปมีส่วนร่วมเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็โพสต์คลิปของเรานะ พอโพสต์คลิปของเราหลังจากเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ไปมีส่วนร่วมอย่างต่างๆจากช่องที่คุณไปมีปฏิสัมพันธ์เนี่ย พอไปมีปฏิสัมพันธ์แล้วปุ๊บคุณโพสต์คลิปปุ๊บ คลิปของเราเนี่ย มันจะเด้งไปยังทุกช่องเลย อ่ะทุกช่องเลย แล้วเห็นอย่างหนึ่ง แต่อันนี้ผมบอกให้ทำตะดอยนะ อ่าที่ ที่เราใส่แท็กเนี่ยคือตัวสี่เหลี่ยมมันก็ตัวสี่เหลี่ยมอ่าสี่ขีดอีนะ แต่ถ้าเราใส่ตัวแอด แอดแล้วเราเขียนว่าทุกคน เนี่ย อันนี้ระบบ Facebook ก็จะนำไปแจ้งทุกคนเลยที่ติดตามเราที่เคยพอเราที่ เคยมามีส่วนร่วมกับเราอย่างต่างๆถ้าเราใส่แอด แต่ว่าถ้าเราใส่แอดบ่อยนั้น เพื่อนๆก็จะรำคาญเรา เพราะว่าเราใส่แอดทุกโพสทุกโพสมันก็จะเด้งไปทุกโพสครับ เด้งไปทุกโพส นะ อันนี้มันมัน มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่า มันดีที่ว่ามันมันเปิดค่ากันมองหันได้นักนะจะสังเกตหันได้ว่าถ้าสมมติว่าโพสของใครที่เปิ้นใส่แอด นั้นมันจะแจ้งเตือนเรามาเลย นะแจ้งเตือนเรามาเลยที่กระดิ่งแล้วเราสามารถจะกดเข้าไป อ่าเข้าไปพอเลย เพราะว่ามันแจ้งเตือนโดยตรงเลยเวลาเวลาเราใส่แอด สมมุติว่าเราเคยใครก็แจ้งที่ติดตามเราอย่างต่างๆหรือว่าเราติดตามเขาอย่างต่างๆถ้าเราใส่แอดปุ๊บ มันก็ จะสื่อถึงทุกคนเลยนะอันนี้ ลองเอาไปทำพอนะครับผมหันหลายท่านหลายช่องที่เพิ่นทำนะแล้วก็มันเด้งมาหาผมตลอดเลย นะทุกคลิปของเขาเลยอ่า อันนี้จริงๆแล้วผมมองตามตามที่ผมมองนะถ้าใส่ถ้าเราใส่แอด ทุกคลิปทุกคลิปถ้าเราโพสทั้งวันอย่างผมเนี่ยนะ คือทุกคนรำคาญแน่นอน <laughs> นะครับอันนี้มันมันมันจะมี ส่วนดีมันก็มีนะครับส่วนเสียมันก็มีตามแนวคิดของผมนะตามแนวคิดของผมนะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะเราโพสสามสิบสามสิบโพสรวมถึงคลิปถึงภาพถึงข้อความถึงอย่างต่างๆคลิปเดียวคลิปสั้นนะสมมติว่าวันหนึ่งสามสิบโพส แล้วเราใส่แอดทุกโพส คิดว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนฝูงของเราอ่ะ สามสิบครั้งอ่ะลองคิดพอเลยอ่า มันก็จะมีข้อดีก็คือมันเปิดค่าการมองเห็นได้เยอะ นะ มันเยอะให้เขาได้มองเห็นเราได้เยอะ อ่ะ อันนี้ข้อดีแต่ข้อเสียก็คือเพื่อนเพื่อนจะรำคาญเรา อ่า ข้อดีก็คือ อ่ามันถ้าสมมติว่านานๆเราจะใส่แอดสักครั้งหนึ่งเพื่อเปิดค่าการมองเห็นอันนั้นก็ มันก็บ่เป็นอย่างนะครับผมผมมองว่ามันมันเป็นการเปิดค่าการมองเห็นแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยมันก็จะส่งผลเสียต่อการ รำคาญของเพื่อนฝูงอย่างต่างๆโดย ผมรู้สึกว่ามันจะแจ้งไปโดยตรงไงอ่าอันนี้ก็เอามาอู้จาปราศัยกันบอกว่า มันจะตรงกันหรือไม่นะบัดเชื่อก็ลองเอาไปทำพอนะครับเวลาการใส่แอดเนี่ย รู้สึกว่ามันจะแจ้งไป <coughs> ผู้ติดตามหรือว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องมันจะแจ้งไปหมดเลย วันนี้วันนี้ก็มาอู้จาปราศัย อู้จาทักทายกันก็เอาสาระครีเอเตอร์ที่เคยประสบ พบเจอมาเอามาอู้จาปราศัยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเจ้าปี้นายน้องถือว่าออกมาอู้จาปราศัยแล้วก็ มาส่งงานตัวส่งงาน เอฟ ซี มาทักทายมายืนยันตัวตนก็เป็นเวลาพอสมควรอู้นักก็จะยาวล้ำไปนะก็จะต้องล่ำลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนที่เข้ามาพอคลิปนี้นะ จงอายุมั่นขวัญยืนหิมะกล้าขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและการหน้าที่การงานจงมีอายุวันหน้าสุขภาละและภาษการนั้นจุบเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนกับผมพี่ Nan Neng ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเอาไปแปะกันในคลิปหน้านะครับกราบสวัสดีครับผม